ส่วนทนายความอีกท่านหนึ่งทนายนิติธรล้ำเหลือแล้วก็ตัวแทนกลุ่มประชาชนคนไทยเขาไปยื่นหนังสือเรื่องความคืบหน้า
ครับ
คดีของคุณแตงโมนิดาแต่ต้องบอกนะคะว่า แม่ของคุณแตงโมเขามอบหมายให้ทนายกฤษณะดูแลคดีเพียงผู้เดียวเท่านั้นแต่ว่าคุณนิติธรเนี่ยบอกว่าข้อเรียกร้องที่มายื่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติยื่นต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีห้าข้อด้วยกันคือหนึ่งอยากจะให้เปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวนสองคือให้องค์กรอื่นๆอย่างเช่น ดี เอส ไอ เข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยได้ไหมสามคืออยากจะให้มีการชันสูตรพลิกศพซ้ำอย่างละเอียดสี่อยากให้อาหลักอายัดหลักฐานทั้งหมดเพื่อส่งมอบหลักฐานเหล่านั้นให้กับคณะพนักงานสอบสวนชุดใหม่และข้อห้าไม่ควรรีบสรุปสำนวนคดีถ้าหากว่าดำเนินการตามข้อหนึ่งถึงสี่ยังไม่แล้วเสร็จวันนี้เดินทางมายื่นข้อร้องเรียนกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะผู้สื่อข่าวก็ถามเช่นเดียวกันว่า
อืม
ได้ปรึกษากับคุณแม่ของคุณแตงโมก่อนหรือเปล่าหรือว่าทางคุณแม่ของคุณแตงโมเขาทราบเรื่องนี้ไหมว่าจะมายื่นขอเปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวน
ครับ
ทนายนิติธรบอกว่ายอมรับนะคะว่าไม่ได้มีการปรึกษากับแม่ของคุณแตงโมนะคะแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานใหม่อะไรมามอบให้กับตำรวจด้วยมีเพียงแต่หลักฐานที่ปรากฏตามสื่อมวลชนเท่านั้นเองถ้าหากว่าทำให้แม่คุณแตงโมไม่สบายใจก็ขออภัยแต่ว่าในเรื่องนี้ตัวเองมองว่าคุณแตงโมเป็นผู้เสียหายอยากจะเรียกร้องให้ทำความจริงให้ปรากฏแค่นั้นเองฟังเสียงค่ะ
อืม
คือผมว่าขณะนี้เนี่ยนะครับเมื่อสังคมเกิดข้อสงสัยโดยเฉพาะบาดแผลนะครับแล้วก็มีผู้ที่เรียกว่ามีประสบการณ์มีเชี่ยวชาญมีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสสังคมเชื่อถือนะครับเช่นคุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมานะครับ คุณหมออีกท่านหนึ่งก็ออกมา เอามาให้ดูด้วยว่าบาดแผลโดนใบพัดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในขณะนี้เนี่ย แค่บาดแผลเนี่ยยังมีจำนวนบาดแผลไม่ตรงกัน แค่กรณีฟันเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ตรงกัน นะครับ ส่วนตำรวจจะมาบอกว่าใครรู้ดีในสำนวน ไม่สนใจเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าสนใจว่าใครรู้ดี แต่ว่าใครทำเรื่องจริงให้ปรากฏ
หลังจากยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางต่อนะคะยื่นต่ออีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ
ครับ
ไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะอะไรในฐานะที่นายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกทีนึง
อืม อืม
ไปยื่นเรื่องที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลขอให้มีการตรวจสอบคดีของคุณแตงโมนิดาอีกหนึ่งรอบอย่างละเอียดค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้ได้เลยค่ะ